ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง JNP นะครับผม วันนี้ครับผมจะมาล่าไอคอน ซึ่งเป็นไอคอนที่ ผมอยากได้นานแล้วแหละ แต่ว่าผมเพิ่งมีเวลาทำคลิปนะครับผม
Nope.
นี่เลยครับก็คือแพ็คแมนยูนะครับผม ผมจะมาหาไอคอนทั้ง
Wow.
3 คนนะครับผมมีเออร์วิน แรดฟอร์ด แล้วก็ไลออนกิกนะครับผม ซึ่งในส่วนตัวผมอยากได้แรดฟอร์ดมากที่สุด แล้วก็มาดูกันนะผมว่าวันนี้ เราจะได้สักตัวไหม ภายใน 7,280 ทองนี่นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูแพ็คแรกกันเลยครับ ผมไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นนะครับ ผมกดเลย เพราะว่าน่าอยู่ที่ดวงผมด้วย ดวงผมไม่มีด้วย ของเกมเปิดการ์ดแบบนั้น ตัวแรก ตัวแรกก็บอลดำเลยนะครับ คาวานี่ ก็ถือว่าเปิดมาได้ไม่เลว <laughs> โอเค แต่ว่าผมไม่อยากได้ไง ผมอยากได้ไอคอนอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย ใครที่มีสูตรอะไรแนะนำผมก็บอกผมได้อะ เพราะว่า ถ้าทองเหลือในคลิปนี้นะครับ ผมจะเอาไปเปิดหาล่าเมสซี่นะครับผม เจ๋งครับ ตัวที่2โอ้โห แต่ว่า บอลดำออกสองตัวในทีเดียวเลยนะเนี่ย ก็ถือว่าดีนะ บอลดำออกคู่กันเลย แต่ว่ามันไม่โอเคครับ มาหน่อย ภายใน 7,000 ผมจะได้สักตัวไหมเนี่ย ดูครับ ครั้งที่3 ไป เจ๊ง ยังไงก็เจ๊ง ดูสถานการณ์แล้วเนี่ย มิโล ขอสักตัวเถอะ จะได้แรดฟอร์ด ไปดูนะครับว่ามันจะได้ไหม เจ๊งอีกแล้ว ถ้าภายในออกภายในพันทองทั้ง3ตัวก็ดีนะครับ แต่ว่ามันไม่น่าเป็นไปได้ ขอเถอะนะ ถ้าทองเหลือครั้งนี้เราจะไปเปิดล่าเมสซี่นะครับ มาอีกแล้ว เด็กแมนยูมาเยอะนะเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ก็เยอะเนาะ แพ็คแมนยู มาดูครับ ครั้งที่5ใช่ไหม ใช่เลย เจ๊งอีกแล้วครับผม ไม่มาเลยครับ แบบนี้ก็แย่นะ บอลทอง โอ้โห หลายทองแล้วนะ หลายทองแล้วนะ แต่ว่าส่วนตัวผมดวงมันไม่ค่อยดีกับเปิดการ์ดพวกนี้สักเท่าไหร่ แป๊บๆก็จะหมดแป๊บๆก็จะหมด แย่แล้วมาหน่อยโอเค ใครก็ได้อะ แดงๆอ่ะใครก็ได้อะ ไป โอ้โห ผมว่าผมอิตาลี แบบนี้แย่นะครับแย่นะ พันทองแล้วนะ ขอเธอสงสัยเราต้องไล่ไปก่อน ขอเปิด บอล เงินสักทีหนึ่ง ไล่ดวงสวยๆเอาไปก่อน
Nope.
โอเคไล่ดวงสวยๆเอาไปก่อน มา เถอะเนี่ยขอเถอะ นะ อย่าเกิน 3,000 เลย ผมบอกแล้วว่าดวงผมมาแย่มากอะ ผมในกลุ่ม ได้100 ทอง200 ทองก็ออกแล้ว ผมจะพันแล้วครับ โคนามิอย่าทำแบบนี้สิ อย่าทำแบบนี้กับพ่อสิ ไป โอ้โห แย่แย่ ไม่เอาไม่เอาแบบนี้ไม่เอาสิ ไม่เอาสิ ขอเถอะเขาบอกว่าผมไม่เจอสูตรหนึ่งมาเขาบอกให้กดที่บูโน่ใช่ไหมแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนแล้วกดเข้าไปที แล้วกดปึ๊บปึ๊บแล้วก็สับ5 วิ 1 2 3 4 5ไป โอ้โห บอกแล้วผมดวงแย่มากอ่ะเป็น บาซ่า ไม่ถึงบอลดำก็เหอะ ขอเถอะนะหนึ่งตัวนะสักตัวก็ยังดีนะลูกพ่อ จะเหลือ 6,000 ทองแล้วนะครับผม อ๋อผิดแพ็ค เหลือ 6,000 ทองแล้วนะครับ ไป โอ้โห แย่นะแย่นะแบบนี้แย่นะ เดี๋ยวเราลองไปเปิดแมสซี่สักแพ็คนะ เดี๋ยวมันจะ มา แย่แล้วครับ หายไป 1,200 กว่าทองแล้วครับผม ยังไม่เห็นแต่เงาเลย ต่อไป โอ้โห การคือนี่คืออะไร นะขอสักคนเถอะนะ อ้าวมาแล้วครับตัวแรก ขอแรดฟอร์ดตัวแรกเลยขอร้องละ โอ้โหไม่ใช่ครับผม ใครเออร์วินหรือเปล่า นั่นไงเออร์วิน มาแล้วครับตัวแรก โหกว่าจะมา โดนไป 2,000 จะ 2,000 น่ะ ไว้ได้หนึ่งตัว ขอให้เร็วๆเถอะ อ๋อ อย่างนี้อย่างเงียบสิ ขาก็นึกว่าจะมา เรามาดูกันครับว่ารอบนี้เราจะได้แรดฟอร์ดไหม ขอแรดฟอร์ดเถอะครับ ไป ไม่มาเลยครับ โอ้โหอย่างนี้แย่นะ ดูครับ 7,200 กว่าทองเราจะออกทั้ง3ตัวเลยไหม น่าจะยาก ตอนนี้ใจผมอยู่ที่แรดฟอร์ดตัวเดียว โอ้โห แย่แล้วทุกคน 3โอ้โห ใบยี่ เมื่อกี้เรากดสูตรไหนไปผมก็ลืมนะหรือเราไม่ได้กดสูตรลองเอาใหม่กดที่บูโน่ แรดฟอร์ดสักที แล้วก็5ครั้ง5ไป เจ๊งนะแบบนี้เจ๊งนะสเปน โอ้อย่างนี้เจ๊งนะครับเอาจริงเลย ตัวเดียวนี้ แย่เลยนะผมบอกไว้ก่อนเลยว่าแย่มาก โอ้โห ขาวมารัวๆ อังกฤษ เงียบเลยนะ ไม่อยากได้อ่ะขอแรดฟอร์ดเถอะ แม็กไกว นะ ผมไม่อยากให้มันเกิน 3,000น่ะผมอยากเอาไปเก็บแป้เมสซี่อีกทีหนึ่ง ขอเถอะนะ ขอแรดฟอร์ดเถอะ1 2 3ไป โอ้โห อย่างนี้แย่แล้วครับถึงกับแย่ถึงกับแย่ที่สุด แย่แล้วทุกคน เหลือ 5,100 แล้วครับ เหลือ 5,100 แล้ว หายรัวๆทุกคน โอ้โห หายรัวๆเลย คริสมัน ไม่อยากได้ เอาจริงแล้วบอลทองนี่เรา เอ้ยบอลไม่ใช่บอลทอง บอลดำนี่เราได้ ถือว่าเยอะเลยนะ แต่ว่า ไอคอนแรดฟอร์ดขอเถอะ หนึ่ง ถ้าเราได้แรดฟอร์ดคือหยุดแล้วนะครับ แต่ว่า ไม่น่าได้ครับ จริงๆ ถ้าได้แรดฟอร์ดปุ๊บผมหยุดเลย ผมเอาแค่แรดฟอร์ด ผมต้องการแค่แรดฟอร์ดตัวเดียวตอนนั้น แต่ผมไม่มี3ตัวนี้เลยนะ แต่ว่าใจผมอยากได้แรดฟอร์ด ผมอยากเก็บทองไว้ไปเปิดเมสซี่ โหบูโน่ มีแต่ใกล้เคียงไอคอนทั้งนั้น โหเนี่ยคู่กันเลย มัน ขอเถอะหน้า เนี่ย ลูกพ่อ ไป เริ่มเครียด แย่ละ แย่ละ โอ้โห ทำไมผมไม่เป็นเหมือนคนอื่นเขาบ้างเนาะ ผมเห็น100ทอง200ทองเราก็ได้กันหมดแล้วอ่ะ นี่หลายพันแล้วนะ 1 2 3หลายพันแล้วนะลูกพ่อ โอ้โห <laughs> ใส่เพชรไม่ถึงแน่ๆ ไม่ถึง เมสซี่เราแน่ๆครับ กด อ่ะ อ่ะ ไม่ กูไม่อยากได้ไอคอนแล้วอ่ะ เอาตัวอื่นมาลากาเซตมา ลากาเซต อยากได้ลากาเซต ไป ไอคอนไม่เอา เอาลากาเซตเอา พูดทำให้จริงๆนี่ แย่เลยนะ <laughs> โอ้ เหลือ 4,000 แล้วครับผม 4,500 เราเพิ่งได้มาตัวเดียวเองนะครับผม เราเพิ่งได้เออร์วินมาตัวเดียว ไม่ไหวนะ 1 2 3 เราเพิ่งได้เออร์วินมาตัวเดียวครับ โอ้โห แย่แล้วครับ แย่แล้วครับทุกคน ใจผมเริ่มสั่น แรดฟอร์ด ขอเถอะ มาพ่อหน่อย มาพ่อหน่อยนะ 1 2 3 4 5 ตัวที่2มาแล้วครับ ตรงนี้สิขออย่าซ้ำขอเลยว่าอย่าซ้ำ มาแล้วครับผมแรดฟอร์ด ตรงนี้ดิลูกพ่อ สวยงาม เรียบร้อยผมขอแคปก่อนไว้ก่อนนะ <laughs> ขอแคปไว้ก่อน เรียบร้อยครับผม มาจนได้ครับ ผมจะไม่เอาแล้วอันกิ๊กแล้วนะผมว่าจะหยุด หรือว่าไม่หยุดดี อ่ะเอาอีก300นี่ครับถ้าไม่ได้ผมหยุดแล้ว ครับผม มา เมื่อกี้ผมกดยังไงผมก็จำไม่ได้แล้ว1 2 3โอ้โห น่าจะยากแล้วแหละ นี่ครับอีกแค่เนี้ย อีก 4,000 นะครับผมไปเปิดเอาผิดแพ็ค อีก 4,000 เนี่ยเราไปตามหาเรียวเนลเมสซี่กันนะผม1 2 3ถ้าออกมานี่เฮเลยเนี่ย แต่น่าจะยากแล้วครับ เพราะว่ากว่าจะมาแต่ละตัวหลักพันสองพันทั้งนั้นเลยครับ แม็กซ์มีเนีย อีก100เดียวครับ เอา100เดียวผมพอแล้วหรือผมจะมาเปิดแพ็คอันนี้ดิ อันนี้มีตัวไหนดีๆมั้งเนี่ย ไม่เดี๋ยวครับ เราไอคอนก็คือไอคอนครับ
ว้าว
มาอันสุดท้ายทองสุดท้ายแล้ว มา กิ๊กมาหน่อยลูกพ่อ1 2 3 4 5ไป อ้าว มาครับผมอย่าซ้ำขอร้องว่าอย่าซ้ำ ขอไลออนกิ๊กมาจบเลยเนี่ย เรียบร้อยครับผม โอ้โห มาแบบไม่ซ้ำ ครั้งแรกในชีวิตผมเลยเนี่ยไม่ซ้ำสักตัวเลย สุดยอด โอ้โหครบ3ตัวครับผม เป็นไง <laughs> ครั้งแรกเลยเนี่ยดวงผมเป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ผมจะทำอ๋อ ดู เอาแล้วครับผม เนี่ยผมล่าอยู่ผมได้ไม่ครบสักที เราใส่ไว้ครับ เดี๋ยวเราใส่ไว้ก่อน ผมขาดไปไอ้ไหนอีกตัวหนึ่ง อ๋อแลนกิ๊ก ลืม เรียบร้อย ขาดอีกแค่ไม่กี่ตำแหน่งครับผม จะครบแล้ว ไม่ซ้ำครับ ครั้งแรกในชีวิตผมเลย ก็ วันนี้ครับผมก็ขอบคุณมากครับผม ถ้าชอบให้กดไลค์กดแชร์ กดซับให้ผมหน่อยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ลาก่อนครับทุกคน บ๊ายบาย